น้ำค่ะ
โอ้เต็มไปหมดเลย
ได้ค่ะน้ำหนึ่งค่ะ
อ่าฮะ
แล้วก็ชัยค่ะ ก็ <laughs> สนุกดีค่ะเพราะว่ายังไม่เคยร่วมงานกันเลยค่ะแล้วก็ไม่ได้แบบผ่านเห็นกันมาก่อนอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ว่า
อืม
สนิทกันไวมาก โดยเฉพาะสองคนเนี้ย <laughs> ก็ เจอเราแป๊บเดียวก็แบบทะลึ่งใส่แล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม เดี๋ยวค่อยถึงที่เราเดี๋ยวค่อยถึงที่เราแต่ว่าก็คงจะเป็นกลุ่มก้อนกลุ่มแก๊งที่สนุกสนานอยู่ด้วยกันอย่างนี้ใช่ไหม
อ่าอย่ามา ใช่ค่ะก็เลยสนิทกันเลยค่ะตอนนี้สนิทมาก
อะไรกี้กับป้าแจ๋วแล้วครับเพราะว่าเห็นร่วมงานกับป้าแจ๋วมาหลายเรื่องแล้วแล้วเขาบอกว่า ป้าแจ๋วก็ดุด้วยป้าแจ๋วยังดุคิมอยู่หรือเปล่าครับ
ไม่ดุค่ะไม่ดุเลยค่ะไม่ดุเลยน่ารัก
ไม่ดุเลยเหรอฮะ เห็นเขาว่าเขาบอกมา
คือธรรมดาเนี่ยพวกสาวๆเนี่ยต้องเป็นประชากรชั้นสองในกอง
มาก
ชั้นหนึ่งก็ต้องเป็นพวกนักแสดงชาย แต่คราวนี้นักแสดงชายเป็นประชากรชั้นสองถูกเตะโขกสับแต่นักแสดงหญิงเนี่ยสบายเพราะว่าเขาเตรียมตัวมาดีอย่างคิมเนี่ยเราเจอตั้งแต่เรื่องแรกซึ่งคิมเป็นคนไม่มั่นใจในตัวเองมาถึงก็เรียงเรื่องไม่ถูกจำบทไม่ได้
ทำไมล่ะฮะ อ๋อ ครับ
ปัจจุบันบอกรอบเดียวจำได้หมด
อือหือปรบมือให้คิมด้วยครับ
แล้วอย่างเงี้ยไม่ต้องบิ้วมากฉากเศร้าฉากอะไรเนี่ยจริงๆแล้วเราบอกว่าเวลาร้องไห้อย่าไปคิดถึงหมาตายหมูตายอะไรตายนะไม่เอา คิมเขามีข้างในอ่ะเขามีข้างในเป็นตัวละครตัวนั้นๆน่ะพอเวลาเขาเล่นฉากที่มันเศร้าอ่ะบางทีมันไม่จำเป็นต้องร้องไห้น้ำตาก็หยดเลย
ครับ อือหือทำยังคอยติดตามฉากแบบนี้คอยติดตามและพี่บีครับคราวนี้ถึงพี่บีบ้าง
ใช่
ค่ะ
ว่าในเรื่องนี้ character เป็นยังไงบ้างครับแม่เลี้ยงสุดแซ่บครับ
ในเรื่องนะคะเป็นนางแบบค่ะ แล้วก็เป็นนางแบบที่เคยดัง
ครับ
แล้วก็ตอนอยู่ในวงการก็ยังดังอยู่นะคะ แต่ว่าพออยู่ๆเนี่ยมีนางแบบรุ่นน้องเข้ามาก็คือพิมพ์ลภัสนะคะแล้วก็เหมือนแบบว่างานที่เราเคยเด่นเคยดังอะค่ะโดนเขาแย่งไปหมดเลย
ครับ อืม
แล้วก็เพราะความที่เขามีแบบเขาเรียกอีโก้อยู่ในตัวบ้านรวยอะไรอย่างเงี้ยเขาก็จะเชิดกับทุกคนเลย เหมือนแบบไม่ค่อยมีมารยาทเท่าไหร่อะไรอย่างเงี้ยนะคะเราก็เลยเหมือน ไม่ชอบละแย่งงานเราด้วย
ครับ อืม
แค้นฝังหุ่นมากจะเอาคืนยังไงดี แย่งงานไปหมดเลย
อืม อืม
ก็เลยใช้วิธีแก้แค้นค่ะ เจอพ่อนี่
อื
<laughs> พ่อนะคะ
ม
ก็ พากลับบ้าน <laughs> ก็แย่งพ่อมาค่ะ ก็คือเขาก็มีพ่ออยู่คนเดียวอะไรอย่างเงี้ยค่ะเราก็รักพ่อมาก เรารู้ว่าเขารักพ่อมาก เราก็เลยแย่งความรักของเขามา มาเป็นของเราแทนค่ะ
โอ้โหบทขนาดนี้ยังไม่นางร้ายอีกเหรอครับป้าแจ๋วฮะ
ไม่ได้ร้าย
แย่งพ่อเลยนะฮะฮะ
นี่เขาร้ายก่อน
ก็โดน
อ๋อ
นะ
เหรอฮะ
แต่เขาไม่ได้ตั้งใจร้ายไม่ได้ตั้งใจร้ายคือความที่ไม่มีมารยาทของเขาอะทำให้คนนี้รู้สึกแบบว่ามัน
อ๋อ
ไม่ชอบ
เสียหน้าหลายอย่างไม่ชอบอะเพราะฉะนั้นสิ่งที่เขาทำได้ก็คือเธอรักอะไรฉันจะแย่งสิ่งนั้นมา
อ๋อมันมี
ใช่ค่ะ
อือหือแล้วไงคราวนี้ได้มาร่วมงานกับช่องสามคราวนี้รู้สึกยังไงบ้างครับร่วมกับป้าแจ๋วครั้งแรกด้วย
ก็ขอบคุณผู้ใหญ่ทุกท่านนะคะ ทางช่อง3นะคะ แล้วก็ขอบคุณป้าแจ๋วด้วย ขอบคุณมากๆค่ะที่ให้โอกาสดีนะคะ แล้วก็ ทุกคนข้างๆกัดว่าน่ารักจังน่ารักจริงๆใช่ไหมคะ ขอบคุณป้าแจ๋วด้วยค่ะป้าแจ๋วคือน่ารักมากค่ะตอนที่ติดต่อมาเนี่ยบอกตรงว่ายังไม่ได้อ่านบทเลยแล้วก็พอทราบว่าของเก่าเป็นยังไงบ้างแต่ว่าหนูเชื่อในมือป้าแจ๋วค่ะแล้วก็จริงๆค่ะแล้วก็มีความสุขมากๆเวลาที่มาร่วมงานที่กองนะคะแล้วก็รู้สึกว่าอบอุ่นเหมือนอยู่บ้านเลยค่ะ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ
นี่ ย้ายมาทาง ส
ค่ะ
ค่ะ
สองคน
องอะไรดีสองคนสุดสวยครับผม
ค่ะ ให้พี่โหน่งก่อนเลยค่ะ
พี่โหน่งกับพี่ก้องครับรับบท character เป็นไงในเรื่องนี้รับรองว่าสนุกแน่ดูสนุกมากอ่ะ
ขอบคุณสำหรับคำถามค่ะ
<laughs> ครับผมช่วยตอบคำถามด้วยครับพี่โหน่งครับ character เป็นไงครับ
รับบทเป็นอะไรคะ
รับบทชื่อหนูดีนะคะ
ดูดีครับ
ทำงานอยู่กับคุณมาทวีค่ะที่เป็นเจ้านายเปิดร้านเสื้อขึ้นมาแล้วเราเป็นดีไซเนอร์
ครับ เหมาะมากดูเหมาะพี่โหน่งมากนะครับแล้วพี่ก้องนะครับ
ก็เป็น เลขาของน้องคุณมาทวีค่ะของน้องของน้องบีเหมือนกัน
ครับผม
ก็อยู่ที่ร้านเหมือนกันก็คอยเป็นยุยงปลุกปั่นเป็นงานถนัดของเราสองคนอย่างเงี้ยค่ะ
ครับผมสายปลุกปั่นอยู่แล้ว
ว่าเขาตีกันค่ะ
เอะอะไรปลุกปั่นปลุกปั้นตลอดนะพี่ก้องครับเพราะเขาบอกว่าพี่ก้องเวลาอยู่ในกองอะไรเงี้ย
บุกค่ะก็ ค่ะ
ชอบให้คนอื่นมาเล่าอะไรก็ไม่รู้แบบไหนเล่ามาซิไหนเล่ามาซิคืออะไร
เวลาอยู่ในกองชอบให้คนอื่นคือเป็นคนชอบฟังเรื่องคนอื่นก็ใช้คนอื่นที่เวลาเรานั่งทำงานเฉยๆก็ให้เขาเล่ามาว่ามีเรื่องอะไรให้เราฟังบ้างอย่างเงี้ยอย่างถ่ายอยู่ที่หัวหิน3 วันน้องเจมส์ก็เล่าจนวันหลังน้องเจมส์ไม่มาหาแล้วค่ะเพราะว่าเขาบอกเขาหมดเรื่องเล่าแล้วให้ไปคนต่อไปแทนอย่างเงี้ยค่ะ
อ๋อก็ต้องรู้เรื่องของทุกคนต้องรู้เรื่องทุกคนนะครับ
เขาหมดเรื่องเล่า ค่ะ ก็รู้เรื่องน้องเจมส์น้องคิมไล่ไปเรื่อยๆค่ะทุกคนตอนนี้หมดทั้งกองแล้วค่ะ ยกเว้นผู้กำกับยังไม่รู้มากเท่าไหร่ค่ะ
แต่ก็จริงก็ยังไงครับ
รู้ประโยคเด็ดของก้องคือไหนเล่าสีเล่าสี
เราเสแต่กับป้าแจ๋วจริงๆก็เป็นเพื่อนกันแล้วอย่างนี้คือพี่ก้องมาเล่นแล้วมีป้าแจ๋วไม่ดุเลยบ้างไหมฮะ
คุณเป๊กขอกรุณาเปลี่ยนคำพูดนะคะ ไม่ได้เพื่อนค่ะเป็นรุ่นน้องค่ะ อายุยังไม่ถึงกันค่ะคุณเป๊กขา
เดี๋ยวเห็นไหมทีมงานเขียนสคริปต์ผมให้ดูด้วยผมจะถูกตัดเงินพวกเนี้ย
ดิฉันห่างเขาเกือบ10 ปีค่ะขอโทษทีนะคะ
ขอโทษนะฮะขอโทษนะครับมาทางส่วนอื่นก็ดีกว่าสั่งเดียน่าแล้วกันเดียน่าครับเรื่องนี้ก็ถือว่าเป็นตัวละครสำคัญคนหนึ่งที่มาจาก ตามรักคืนใจใช่ไหมฮะ character เป็นยังไงครับ
ทุกคนอาจจะสงสัยว่าทำไมถึงมาโผล่ในเรื่องนี้นะคะจริงๆก็คือมันเป็นเรื่องที่เชื่อมกันนะคะคุณสิงห์นะคะเป็นเพื่อนกับคุณละเมศค่ะแล้วก็เป็นหุ้นส่วนกันในเรื่องของโรงแรมแล้วก็ส่งให้คุณน้องเนี่ยค่ะมาดูแลโรงแรมด้วยก็เลยได้เจอกันค่ะคุณพัฒน์แล้วก็คุณละเมศค่ะ
มาได้ไงเนาะ แล้วเป็นไงครับสำหรับคณิษฐาเรื่องนี้ความสัมพันธ์กับพระนางก็คือเป็นเพื่อน
เป็นเพื่อนกันค่ะใช่เป็นเพื่อนกับคุณละเมศแล้วก็เจอพิมพัฒน์ตอนแรกเนี่ยก็มีความรู้สึกว่าเอ๊ะผู้หญิงคนนี้จะเป็นคนดีหรือเปล่าก็คือเป็นห่วงคุณละเมศอย่างเงี้ยค่ะคอยช่วยสแกนอะไรอย่างนี้ประมาณนั้น
อ๋อก็มีส่วนช่วยสแกนให้กับพระเอกตล่อดนี้และสรุปว่าเป็นยังไงก็ต้องคอยติดตามอย่างนี้ใช่ไหมฮะ
ใช ใช่ค่ะ
โอเคนี่คือบทของเดียน่านะครับคราวนี้ถึงเอมกับน้ำบ้างเพราะจริงๆแล้วเขาก็คู่กันอยู่แล้วเป็นคู่จิ้นกันอยู่แล้วบอกซิว่าเอมกับน้ำ character เป็นยังไงครับ
ก็ในเรื่องนะคะรับบทเป็นจินตนาค่ะ
ครับ ครับผม
ก็จริงๆจินตนาเป็นพนักงานในโรงแรมของคุณระเมศนะคะแล้วก็เหมือนเป็นแฟนคลับของพิมรพัฒน์ด้วยคือรู้จักพิมรพัฒน์แต่พอเจอตัวจริงคือ
จ้า
เราไม่ชอบเขาเลยด้วยความที่
อืม
เขานิสัยไม่ดีมาที่โรงแรมแล้วก็ มาทำนิสัยไม่ดีใส่พวกเราอะไรอย่างเงี้ยค่ะเราก็รู้สึกว่าทำไมดาราคนนี้ถึงหยิ่งจังอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็เลยเหมือนเป็นศัตรูกันเล็กๆในเรื่องค่ะ
อืม ในเรื่องก็คือตบตีกันตลอด
ใช่
อ่า
น้ำนะคะก็รับบทเป็นการดาค่ะ
ครับผม
ซึ่ง ทุกคนอย่าตกใจเสียงหนูนะคะ เสียงหนูเป็นอย่างนี้อยู่แล้ว
ใช่
ไม่ได้เป็นหวัดแต่อย่างใดค่ะ ค่ะ
ดีมากดีมากไม่ต้องแปลกใจนะครับ
การดาก็เป็นพนักงานเสิร์ฟในโรงแรมอีกคนนึงค่ะ ซึ่งพอพิมรพัฒน์มาเจอเราครั้งแรกเนี่ยก็ทำอะไรไม่ดีใส่เราเลยตั้งแต่ครั้งแรก
อืม
แล้วก็จับพลัดจับผลูมาเป็นรูมเมทเราทีหลัง ก็เลย ไม่ชอบเขามากๆเลยถึงขั้นเกลียดเลยอะแล้วก็ยังต้องมาอยู่ห้องเดียวกันกับเขาอีกอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
ก็ต้องทะเลาะกันตลอดตั้งแต่ฉากแรกที่เจอเข้ากันก็ทะเลาะกันตลอดเลย
อืมแสดงว่านี่เกลียดนางเอกทั้งคู่เลยอะแล้วคู่เรารักกันป่ะนักเกลียดเขาแล้วรักกันป่ะเหมือนแบบชีวิตจริงแล้วก็บอกมีจิ้นกันและในเรื่องจะมีจิ้นกันบ้างหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ย
ก็ ก็ต้องรอติดตามดีกว่าค่ะเพราะว่าบทป้าแจ๋วก็ทำขึ้นมาใหม่ด้วยมีบางส่วนก็ต้องรอติดตามว่าจะมีบทที่จิ้นกันหรือเปล่าค่ะ
ค่ะ ใช่
บอกไม่ได้เลยครับพ่อแจ๋วครับมันจิ้นไม่จิ้นมันบอกไม่ได้เลยเหรอครับ
โทษทีเหยียบตีนเจม
ไม่ต้องออกไปก็ได้ครับป้าแจ๋วก็
ไม่ใช่เราอยากเป็นนางเอกในเรื่องนางเอกก็เหยียบเท้าพระเอกอย่างนี้แหละ
อ๋อ ฮะ
ไม่หรอกคืออย่างนี้จริงๆแล้วอ่ะ คุณกิ่งฉัตรไม่ได้เขียนสัมพันธ์นี้สัมพันธ์ของคุณกิ่งฉัตรเนี่ยเป็นแค่เพื่อนกัน
อ๋อ อ๋อ
แต่ณพศนี้ผู้หญิงเป็นเพื่อนกันแต่ถ้าไม่วายมันก็ไม่สนุกนะ
อ๋อ
ก็ไม่ได้ผิดอะไรวายนิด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 
อ่าอ่า นิดไม่งั้นลองพูดอาจจะไม่เห็นภาพลอง acting โชว์ตอนนี้เลยได้ไหม ฮะ ไม่ได้เหรอ เอาไม่ได้ไม่ได้ก็ไม่เป็นไรพี่ก็ส่งมาเฉยๆไม่งั้นต้องติดตามในละครเอาเอง
ไปดูในนั้นดีกว่า
ค่ะ
นะฮะไปติดตามกันเองนะครับซึ่งอันนี้คือ ตอนอยู่บ้านเอฟก็เจอป้าแจ๋วแล้วพอมาอยู่ในกองเป็นไงป้าแจ๋วน่ารักเหมือนเดิมไหมหรือดุกว่าเดิมยังไง
ใช่ค่ะ สำหรับหนูหนูว่าในบ้านดุกว่านะคะเพราะว่าคือเหมือนเราเป็นลูกๆเงี้ยป้าแจ๋วเราอยู่ในบ้านก็จะบอกว่าต้องทำแบบนี้สิออกไปทำงานเนี่ยต้องเจอแบบนี้นะ
อ่า
เราจะเจอคนแบบนี้
อ่า
อุปสรรคแบบนี้เราต้องทำงานให้เป็น เราทำอะไรผิดนิดหน่อยป้าแจ๋วก็จะบอกอ่ะต้องเปลี่ยนนู่นนี่นี่นั่นแต่พอมาทำงานเนี่ยเหมือนป้าได้สอนเรามาหมดแล้ว
ครับ
เพราะฉะนั้นอยู่ต้องเก็บสิ่งที่เคยสอนมาแล้วใช้ให้ได้จริงๆในชีวิต
อือหือดูเป็นลูกๆที่น่ารัก
ซึ่งใช้ได้ซึ่งใช้ได้ใช้ได้ใช่ไหมคะ
ไม่ได้ฉันเกลียดกันเหมือนเดิม
เดี๋ยวเดี๋ยว บอกว่าเรื่องนี้เป็นประชาชนชั้นหนึ่งไงครับอะไรเองนะ
จริงๆป้าแจ๋วจริงจังในการทำงานค่ะเพราะว่าอย่างเราสองคน เป็นเรื่องแรกด้วยที่มาเล่นกับทางช่อง3 แล้วก็เจอเจมส์จิและคิมเบอร์รี่รู้สึกป้าแจ๋วก็เลยต้องให้งานออกมาดีที่สุดบางทีหนูก็โดนดุหลายๆคนก็โดนดุอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่เราก็เข้าใจแหละว่าอยากให้งานออกมาดีที่สุดค่ะ
ครับผม ครับ โอเคคอยติดตามคู่จิ้นคู่นี้นะฮะละครแล้วกันนะฮะต่อไปคุณชัยครับชัย
ค่ะ
คุณชัยรับบท character เป็นยังไงนะฮะ
ชัยก็รับบทเป็นอภิชาตินะครับ
พูดดังๆค่ะพูดดังๆไม่ต้องอาย
ครับ <laughs>
เด็กเขาเรื่องแรกค่ะคุณเป๊กขาเพิ่งเรื่องแรก
อ๋อเหรอฮะแม่
เพิ่งแกะซองพลาสติกเมื่อวานค่ะ
แม่ <laughs> ทำไมปลุกปั้นจังเลยคนนี้คุณชัยยังไงครับ
ชัยรับบทเป็นอภิชาตินะครับกัปตันห้องอาหารโรงแรมเชียงรายจารวีครับผม ส่วน character ของชัยนะครับก็จะเป็น ผู้ชายใสๆซื่อๆคนหนึ่ง
เดี๋ยว
ครับผมซึ่งหลงรักคุณพิมรพัฒน์ตั้งแต่
ทำอย่างนี้มันถึงจะดัง
ขออีกทีครับขออีกทีครับ
ทำอย่างนี้ลูก อ๋อไม่ต้องแล้วล่ะพอแล้วล่ะ
ใช่ไม่มัน dynamic อย่างเงี้ย ต้องอย่างนี้เท่านั้น
ไม่รู้เป็นอาจารย์สอนบ้าน AF
น้องเขาเรื่องแรกเมื่อกี้เพิ่งบอกเองอย่าไปว่าเขา
ขออภัยครับผม
ครับผมคอยติดตามชัยด้วยแล้วกันนะครับแล้วก็ น้ำหนึ่งนะน้ำหนึ่งเป็นไงฮะ character เรื่องนี้เป็นไงบ้างครับ
หนึ่งรับบทชุติมานะคะ เป็นพนักงานต้อนรับของโรงแรมค่ะ
ครับ
ในเรื่องเนี่ยหนึ่งจะเป็นผู้หญิงที่แบบว่าเกาะติดแฟชั่นมากๆ ชอบเครื่องสำอางตามแบบผู้หญิงปัจจุบันนี้เลยค่ะ แล้วก็มีพิมรพัฒน์เป็นเหมือนไอดอลของตัวเอง ใช่ แล้วทีนี้มันมีเหตุการณ์ที่เราเจอเขาตัวจริงแล้วค้นพบว่าเขาไม่ใช่ผู้หญิงที่ดีอ่ะ <laughs> เขาเป็นผู้หญิงที่เหวี่ยงอะไรอย่างเงี้ยแล้วเราก็เลยรู้สึกว่าเราผิดหวังนะ
อ่าฮะ
จากนั้นเราก็เลย เปลี่ยนนะคะ คือเราก็จ้องที่จะแกล้งเขาเปลี่ยนเป็นทีมพี่บีค่ะ
อื
เหมือนรายการใช่ไหมคะ
ม
รายการ
อ๋อเปลี่ยนทีมมาอยู่ทีมพี่บีแทน
ทีบี เออ
จากทีมมาแช่แต่ทีมลูกเกดไม่อยู่
<laughs> อันนี้ก็เป็นทีมบีไปนะครับให้ป้าแจ๋วสรุปบอกดีกว่าว่าจริงๆแล้วเนี่ยเรื่องบ่วงหงส์มีฉากอะไรที่น่าสนใจน่าติดตามบ้างแล้วก็ฝากละครหน่อย
จริงๆจะบอกว่าฉากไหนน่าสนใจฉากเดียวคงไม่ได้แต่ว่าอย่าพลาดตอนหนึ่ง ตอนหนึ่งมันจะบอกความสัมพันธ์ของตัวละครต่างๆว่าทำไมพระเอกถึงชอบนางเอกคือเรื่องนี้ไทม์ไลน์มันแปลกมันไม่เหมือนเรื่องทั่วไปที่แบบว่าพระเอกจะค่อยๆรักนางเอกหรือนางเอกจะค่อยๆรักพระเอกเรื่องนี้เปิดมาปุ๊บพระเอกก็ชอบนางเอกเลย
ครับผม
ชอบมากๆเลยด้วยซ้ำไปเพราะเป็นคนชอบคนสวย
อืม
เพราะฉะนั้นเปิดมาเนี่ยเราต้องดูเพื่อจะได้เข้าใจสถานภาพของ มัทวีกับพิมรพัฒน์ว่าเป็นยังไง
ครับ
พวกนี้อาจจะมาที่หลังหน่อยๆแต่ว่าก็เปิดมาอยู่นิดๆอยู่แล้วล่ะคือเราพยายามทำให้คนดูเนี่ยดูตอนที่1แล้วอยากดูตอนที่2
อ่าฮะ
3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14ต่ออะไรเงี้ย
ครับเยอะมากเลยครับดูจนจบก็ได้ครับนั่นแหละ
ใช่ก็อยากจะดูแล้วก็มันเป็นเรื่องแรกที่ได้ตัดสินใจเองหลายๆอย่างธรรมดาเวลาเราเป็นผู้กำกับเนี่ยเราจะมีคนที่ช่วยตัดสินใจคือมีโปรดิวเซอร์
อืม
มีเจ้าของละครแต่คราวนี้เราต้องทำเองทั้งสองอย่างเราก็เลยต้องตัดสินใจหลายๆอย่างด้วยตัวของตัวเองเพราะฉะนั้นก็คิดว่าน่าจะเลือกสิ่งที่ดีที่สุดให้กับละครเรื่องบ่วงหงส์
ครับ ครับผม
ว่าจะเป็นเสื้อผ้าหน้าผมหรือ location หรือว่าการถ่ายทำหรือว่าแม้กระทั่งตัวบทเอง อย่างที่บอกว่าเราเป็นแฟนหนังสือเป็นแฟนนวนิยาย เราพยายามจะทำให้ เนื้อเรื่องในบ่วงหงส์เนี่ย
อืม
ใกล้เคียงกับตัวนิยายที่สุด แต่นิยายอาจจะมีอายุของมันตั้งแต่ตอนที่เขียนมาในปีนั้น
อืม ครับ
ซึ่งมาถึงปีนี้เนี่ยบางอย่างก็อาจจะต้องถูกปรับ แต่เราปรับอยู่ในแนวทางของนิยายนั้นเพื่อให้ คนเขียน
อืม
นิยายเนี่ยเขาได้รู้สึกว่าเขาได้ดูงานของเขา ไม่ใช่ดูงานของใครก็ไม่รู้ที่อยู่ในทีวี แล้วก็งงๆนี่มันนิยายของฉันหรืออะไรแบบนี้ครับ
โอ้โห
วันนี้เจ้าของนิยายก็มาด้วยคุณกิ่งฉัตรครับ
ผมให้คุณกิ่งฉันด้วยนะครับ ก็ถือว่า
แล้วก็มีทีมเขียนบทของเราเนี่ย3 คนเนี่ยที่มาเป็นทีมที่พยายามจะ brief กันตั้งแต่แรกว่าพยายามจะรักษาหัวใจของนิยายเรื่องบ่วงหงส์เอาไว้ให้ได้ดีที่สุดนะทีมเขียนบทของเรา
นี่เลยครับแถวสองนี่เลยครับนี่เลยนะครับ เบื้องหลังที่สำคัญอีกหนึ่งส่วนนะครับ นี่คือที่ป้าแจ๋วฝากไว้นะครับยังไงก็ฝากอย่างคือตอนแรกนะจ๊ะห้ามพลาดนะจ๊ะ
วันไหนคะ
วันไหนครับ
วันที่
14
4
ขอเชิญนะคะพ่อแม่พี่น้องแฟนคลับทุกคนถ่ายรูปและแชร์บอกว่า 14 มีนาคมนี้พบกับบ่วงหงส์ทางช่อง 3 ค่ะ
โอ้โหเจ้าแม่อีเวนต์จริงๆ
ถ่ายแล้วแชร์ถ่ายแล้วแชร์ยิ่งถ่ายยิ่งแชร์ยิ่งรวยค่ะ
จบตรงนี้ไปอ่ะไม่งั้นสุดท้ายให้ทั้งเจนนะคิมแล้วก็พี่บีฝากละครหน่อยแล้วกันครับหรือว่าชอบฉากไหนได้เลยครับ
ก็ฝากละครเรื่องบ่วงหงส์ครับซึ่งเป็นละครที่ อันนี้ต้องขอเกริ่นสั้นๆอีกสักนิดหนึ่งเพราะว่าป้าแจ๋วเขาตั้งใจมากครับกับเรื่องนี้หัวงอกกันไปหลายเส้นเพราะว่าพยายามตัดสินใจหลายๆอย่างด้วยตัวเองแบบเยอะมากแล้วก็มาบ่นๆที่กองแล้วผมเชื่อว่านักแสดงทุกคนนะครับทีมงานทุกคนก็ตั้งใจที่จะทำละครเรื่องนี้ที่มีความสนุกแล้วก็ได้แง่คิดด้วยที่จะให้แฟนๆทุกคนครับผม
นะครับคิมครับ
เป๊กขาคุณเป๊กขาเมื่อกี้คุณโหน่งบอกว่าละครออกนะคะวันจันทร์พุธศุกร์เหรอคะ
ครับ
อ้าวเดี๋ยวให้เขาพูดก่อนเดี๋ยวจะส่งท้ายบอกให้ว่าวันไหน
พี่โหน่งครับ เป็นจันทร์อังคารดีกว่าครับที่จำไว้น่าจะจำอังคารนะครับ ทำไมต้องทำลายกันขนาดนี้พี่โหน่งผมดูสายตาบอกเดี๋ยวไปแทงกันข้างหลังทีเดียวนะฮะอังคิมครับฝากต่อฮะ
ค่ะก็ ละครเรื่องนี้รับรองว่าเข้มข้นมากแน่ๆค่ะ มีทั้งเรื่องแซ่บดราม่าทุกอย่างครบเครื่องมีตลกด้วยค่ะ เป็น comedy หน่อยๆด้วย แล้วก็อยากจะบอกว่าป้าแจ๋วคือแบบเก่งมากๆ แล้วก็ตั้งใจมากๆกับเรื่องนี้คือเป็นทั้งผู้จัดเป็นทั้งผู้กำกับนี่เป็นอะไรที่แบบทุกอย่างวางอยู่บนไหล่ตัวเอง
อืม
คือเราก็จะเห็นว่าแบบป้าแจ๋วก็จะแอบแบบ
และดูแก่
เดี๋ยวก็ต้องดูเสื้อผ้าเดี๋ยวก็ต้องวิ่งกลับมามอนิเตอร์ดูบทอีกอะไรอย่างเงี้ย
โอ้ยมีบางวันทำแผลเองด้วย
โอ้โห
ใช่
ทำแผลเองทำผมเอง
เป็นหน่วยพยาบาลครับ
ใช
เลือกเสื้อผ้าเอง
่ ทุกอย่างเลยค่ะอยู่ที่ป้าแจ๋วก็คือก็เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะป้าแจ๋วในห้องตัดนะคะแล้วก็ขอฝากละครเรื่องบ่วงหงส์ด้วยนะคะก็เป็นละครที่สนุกมากแน่ๆค่ะ
โอ้ เอาละครับตอนนี้พี่บีครับ พี่วีฝากละครเรื่องบ่วงหงส์หน่อยไหนๆก็มาร่วมแสดงเรื่องนี้แล้วครับ
ก็ฝากเรื่องบ่วงหงส์ด้วยนะคะ นักแสดงและทีมงานทุกคนตั้งใจมากๆค่ะ แล้วก็ทุกคนก็ทำงานหนักมากโดยเฉพาะป้าแจ๋วนะคะ ดูทุกละเอียดทุกเม็ดเลยนะคะ กว่าจะได้ออกมานะคะ แล้วก็ อยากจะฝากให้ทุกคนนะคะ อย่าลืม วันที่ 14 มีนาคมต้องเปิดนะคะ ช่อง 33 ค่ะ
เอาละครับตอนนี้ก็อย่าลืมนะฮะฝากละครเรื่องบ่วงหงส์ด้วยนะครับ ออกอากาศนะย้ำอีกครั้งนะวันจันทร์อังคารนะครับไม่ใช่จันทร์พุธศุกร์จันทร์อังคารนะฮะ สองทุ่มยี่สิบ นาทีเริ่มออกอากาศวันแรกนะครับ14 มีนานะครับทางช่อง 3นะครับคราวนี้ครับ
แต่ที่สำคัญที่สุดเนี่ยที่ต้องขอขอบคุณเนี่ยขอบคุณผู้มีอุปการะคุณทั้งหลายไม่ว่าจะเป็นกาโดที่ทำถุงกลับให้เรามาใช้
ครับผม นี่
มิตซูบิชิที่ให้รถมายืมใช้ใน
รออะไรแล้วครับปรบมือดังกว่านี้ครับดังกว่านี้
นะ
แล้วอะไรครับ
และสยามพารากอนที่เปิดโอกาสให้เรามาใช้พื้นที่นี้เป็นครั้งแรกในการเปิดตัวละครขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ เอาละครับคราวนี้เดี๋ยวเราจะมาประมูลนะครับประมูลภาพนะจากแกลเลอรี่ละครเรื่องบ่วงหงส์นะครับมีอยู่3ภาพด้วยกันนะฮะภาพแรกนะฮะเริ่มจากเจมส์ก่อนแล้วกันนะฮะภาพของเจมส์นะครับ
ค่ะ